ลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนนี้โชคลาภเข้าเต็มๆรับทรัพย์ก้อนโต ก่อนอื่นอาจารย์เกรทเทวาก็ขอสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ให้ผู้รับชมที่อยู่ทั่วไทยและทั่วโลกมีความสุขสมหวังในการงานความรัก มีโชคลาภเฮงตลอดปีสุขภาพดีตลอดไปกู๊ดลักนะครับ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปปีใหม่เป็นของขวัญนะครับปีหกหกลัคนามีนนะใครยังไม่ได้รับชมแตะฝากลิงก์มุมขวาบนแตะเข้าไปฟังกันได้เลยครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูดวงดาวจรในเดือนมกราคมครับของชาวมีนว่าจะส่งผลดีกับเราเช่นไรกันบ้างนะครับ แหมแล้วก็บอกเลยครับอาจารย์จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนะครับไปฟังก่อนวางแผนกันก่อนได้และช่วงท้ายรายการมีเลขนำโชคครับโอ้โหเดือนที่แล้วให้ไปนะครับถูกกันหลายคนรับกันไปหลายแสนบาทเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นฟังให้ถึงจุดนี้ให้ได้เลยนะครับ นะเราก็มาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับแน่นอนครับลัคนาราศีมีนดาวพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับเป็นดาวประจำตัวเราโอ้โหเลขห้ายังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีและตอนนี้ก็เดินหน้าเต็มกำลังครับเพราะฉะนั้นบอกเลยครับเป็นจุดจังหวะที่ร่างกายจะสุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็มักจะมีคนคอยสนับสนุนมีผู้ใหญ่ดันมีป๋าดันนะครับหรือจะทำเองก็ก้าวหน้าก้าวไกลรุ่งโรจน์ครับโอ้โหก็ดาวประจำตัวนี่เรียกว่าอยู่ในมุมที่โดดเด่นและดาวพฤหัสจะเป็นดาวการงานการงานก็เดินหน้าด้วยครับตรงนี้แล้วแถมครับกลางเดือนไปแล้วมีดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ดาวศุกร์ครับไปกระจุกอยู่ในเรือนโชคลาภนี่ไงก็เลยบอกว่าโชคลาภเข้าเต็มๆนะครับรับกันเนื้อเนื้อเน้นๆได้เลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นยินดีด้วยเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับเรามาดูการเงินกันก่อนนะครับการเงินเราเนี่ยคือดาวอังคารครับดาวอังคารเนี่ยเดินถอยหลังกลับมาเป็นราชาโชคครับ แต่ว่ามีภาคองศามีเป็นปปุปป่าด้วยแปลว่าอะไรมีทั้งเข้ามีทั้งออกครับบอกได้เลยแต่ราชาโชคก็มีโชคก็ได้ทำให้เราได้เงินนะหรือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแต่มีรายจ่ายรอไหมเอ้ามีนะบวกกับดาวมฤตยูครับที่มา ลอยถอยหลังกลับมาอีกในเรือนการเงินเห็นไหมก็เลยมีเกณฑ์แห่งรายจ่ายแต่ดูสิครับดาวการเงินเราเป็นราชาโชคดาวพฤหัสบดีเราโดดเด่นและแถมมีอาทิตย์เสาร์ศุกร์อีกครับโอ้โหอยู่ในเรือนลาภะกระจุกอยู่ในเลยนะแปลว่าจะมีช่องทางหารายได้เนี่ยหลายช่องทางเพราะฉะนั้นเอาเลยครับเดือนนี้อยากทำอะไรมักได้เงินหมดและแถมดาวพุธอีกก็ไปลอยอยู่ในเรือนการงานแปลว่างานเราต้องไปติดต่อกับ ผู้คนพบปะเจรจาติดต่อก็จะทำให้เราได้เงินเนี่ยครับได้มาแล้วก็จ่ายไปก็หมุนไปเห็นไหมก็มีให้กินมีให้ใช้ปีใหม่มันเป็นช่วงเฉลิมฉลองอ่ะก็ถือว่าเราก็จะโชคดีมีความสุขได้ใช้เงินเพื่อการเฉลิมฉลองและความสุขให้กับตัวเราได้หรือเอาเงินไปทำบุญเอาก็ดีอีกนะครับได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยเรื่องการเงินเนี่ย ยังอยู่ในมุมที่ดูดีมากนะครับตรงนี้ แต่ไฮไลท์เลยของเดือนนี้บอกเลยคือเรื่องโชคลาภ โชคลาภถ้ามองเป็นเรื่องของการหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเนี่ยได้หมดเลยนะครับดาวอาทิตย์ก่อนเนี่ยอาทิตย์ นะครับมากลางเดือนครับวันที่สิบห้าอาทิตย์มาจากเดือนอลิอลิลาภะแปลว่าอะไรแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวยอ่ะอันนี้ชัดเจนดาวศุกร์นี่ดีหน่อยครับมาแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งมกราเลยได้เทวีโชคด้วยนั่นแปลว่าอะไรซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงสูงวัยผู้หญิงสูงอายุมีเกณฑ์จะถูกได้เงินได้รางวัลนี่จะแปลในเรื่องโชคลาภนะครับ หรือดาวศุกร์มาจากเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไรเดินทางเจรจาติดต่อหรือซื้อในโลกออนไลน์ก็ถูกก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยผมว่านะซื้ออะไรต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดหน่อยนะเช่นหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกหกเจ็ดกลับหน้ากลับหลังหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะดี ดาวศุกร์ยังมาจากเรือนมรณะด้วยมรณะแปลว่าอะไรถ้าเห็นอะไรเกี่ยวกับความเป็นความตายสุขภาพ อะไรพวกเนี้ย แล้วนำมาเสี่ยงโชค แล้วถูกอีกก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ หรือหยิบจับอะไรช่วงนี้บอกเลยมันจะเป็นเงินเป็นทองอ่ะหนึ่งดาวประจำตัวเราก็โดดเด่นดาวการเงินก็ราชาโชคแล้วมาดาวกระจุกอยู่ในเรือนโชคลาภแปลว่ามีเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวอาทิตย์ก็ย้ายดาวศุกร์ก็ย้ายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกุมภาจะไม่ได้เด่นอย่างนี้แล้วนะแล้วเดี๋ยวพอมีนาดาวโชคลาภดาวเสาร์ก็ย้ายอีกโอ้โหหมดแล้วนะครับนี่คือช่วง final ช่วงสุดท้ายแล้วนะต้องรีบโกยต้องรีบได้แล้วนะครับเพราะนั้นใครพื้นดวงเรื่องโชคลาภเด่นก็จะถูกเยอะใครโชคลาภไม่เด่นก็จะถูกน้อยลงไปตามพื้นดวงกำเนิดเรานะครับตรงนี้แต่ให้รู้แหละว่าภาพรวมเดือนนี้ดูดีมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆครับโอ้โหยินดีด้วย การงานก็เช่นกันการงานดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเต็มกำลังเห็นไหมก็ไปได้สวยแถมมีดาวพุธมาร่วมแจมด้วยดาวพุธก็หมายถึงอะไรพูดเจรจาติดต่อไปนั้นพูดเยอะๆเจรจาเยอะๆทำได้เลยนะครับและดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนพันธุด้วย พันธุแปลว่าอะไรบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์โอ้โหมีเกณฑ์จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะต้นเดือนแรกก่อนวันที่สิบเก้าคืออะไรบ้านมือสองรถมือสองแต่พอหลังที่สิบเก้าไปแล้วเป็น มือหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้ได้นะครับหรือใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับ field พวกนี้ แต่ทำงานอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยบอกเลยจะต้องเข้าไปติดต่อปฏิสัมพันธ์งานจะเยอะงานจะมากแต่งานดีงานจะทำให้เรามีกินมีใช้นี่บอกได้เลยหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวโอ้โหแนะนำเลยครับมีโปรเจกต์จะขยับขยายจะไปลุยอะไรกับใครเนี่ยให้รีบทำเลยนะครับเพราะดาวโชคลาภเด่นขนาดนี้แปลว่ามกราทั้งเดือนเนี่ยโอ้โหรีบขายรีบ present รีบพูดรีบคุยนะครับมีทั้งเทวีโชคราชาโชคทั้งเกษตรเห็นไหมในเรือนการเงินราหูมาจากเรือนวินาศก็จริงนะแต่ก็ได้อะไรครับได้เทวีโชคอีกโอ้โหมันมีหลายดวงอ่ะเพราะนั้นเราต้องรีบทำนะครับตรงนี้ แล้วราหูเนี่ยมาจากอะไรออนไลน์ไฮเทคเทคโนโลยีด้วยอ้าวทำไปเลยเห็นไหมการงานมีแต่มุมที่โดดเด่นหรือดาวพุธมาจากเรือนปัตตานิคนรักคนรักมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานได้อีกทำงานร่วมกับคู่ทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามทำไปเลยครับจะดีจะโดดเด่นเห็นไหมโอ้โหเดือนนี้ในภพอริ ภพมรณะภพมรณะมีดาวเกตมาก็มาปลายเดือนก็ไม่มีผลในเรือนวินาศก็ไม่มีดาวเนี่ยจังหวะนี้ดาวจรของเราอยู่ในมุมที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นใครมาฟังเนี่ยรู้ไว้เลยครับว่าดวงกำลังขึ้นกำลังขึ้นก็ต้องทำยังไงก็ลุยดิครับไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนนะครับบอกไว้ก่อนเออ อ่าในเรื่องของครอบครัวกันบ้าง ครอบครัวก็คือดาวพุธแหละภพพันธุเห็นไหม ก็ ต้นเดือนมีดาวอาทิตย์เป็นเทวีโชคเห็นไหมมันลอยก็แปลว่า ดีนะครับกลางเดือนไปแล้วก็อยู่ stand alone แล้วกลางเดือนไปแล้วเดินหน้าแปลว่าอะไรช่วงก่อนวันที่สิบเก้ามกราเนี่ยมีเกณฑ์ครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ญาติพี่น้องข้าวของภายในบ้านชำรุดเสียหายต้องเปลี่ยนต้องซ่อมเปลี่ยนแก้เปลี่ยนได้หมดนะครับตรงนี้ หรือพอหลังสิบเก้ามกราไปแล้วใครที่ซื้อบ้านซื้อรถรออยู่มีเกณฑ์จะได้นะครับตรงนี้เออได้เหมือนกันหรือจะมีเกณฑ์เอางานไปทำที่บ้านมากขึ้นก็ได้นะครับตรงนี้หรือมีอย่างนี้ด้วยนะครับคืองานที่เราทำมันต้องไปดิวกับข้างนอกเนี่ยแต่พอช่วง ช่วงเนี้ยเดือนมกราไปไม่ไกลบ้านครับไปดิวแบบใกล้ๆบ้าน อ่าระยะทางไม่ไกลเดินทางสิบนาที ยี่สิบนาทีมีถึงแล้วเออนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับเออก็เป็นงานอะไรที่ใกล้บ้านเออก็ดีไปนะครับสะดวกหน่อยเห็นไหมดูดีเลยโดดเด่นความรักกับดาวพุธสิครับ ดาวพุธไปเราอยู่ในเดือนการงาน แปลว่าคนรักมีงานให้ทำเยอะหรือคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆพอเดินถอยหลังแต่สิบเก้ามกราคมก็คือเดินหน้า นะครับเขาจะมีงานเยอะเราก็มีหน้าที่อะไร take care ดูแล service สิครับ อ่าหรือบางทีทำงานด้วยกันช่วงนี้จะเข้าขากันเป็นอย่างดีเลยเป็นเดือนเดียวที่จะเข้าขาด้วยกันด้วยเออนะก็ได้เหมือนกันถ้าคนทำงานด้วยกันแฟนกันทำงานกันดีหรือ แฟนกันแต่ทำคนละที่แต่ก็ งานเขาเยอะหน่อยแต่เราก็ดูแลได้หรือคนโสดแน่นอนดาวคนรักไปอยู่ในเรือนการงานแปลว่ามีเกณฑ์เจอจากการทำงานไม่ว่าจะออฟฟิศเดียวกันออฟฟิศข้างๆลงลิฟต์เจอกันหรือกินข้าวนั่งโต๊ะติดกันโอ้ได้หมดอะจังหวะเนี้ยถ้าอยากจะมีคู่เอาเลยเพราะดาวพฤหัสก็ทับรักก็เป็นจังหวะที่ดีครับในเรื่องความรักโอ้โหโดดเด่นมากครับยินดีด้วยนะครับ ลูกและบริวารครับอ่านี่คือดาวจันทร์อ่าก็ไม่ได้มีดาวอะไรหลายๆมีแต่อาทิตย์เสาร์ศุกร์มะเร็งอ่ะ มะเร็งเยอะก็แปลว่าอะไรก็มีงานให้ทำเยอะก็กระจายงานให้บริวารทำได้เลยโชคลาภเราเด่นขนาดนี้ ลูกอ้าวลูกก็ขยันขันแข็งสุขภาพร่างกายแข็งแรง คือผ่านครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะนั้นเดือนนี้บอกเลยชาวมีนขอให้ขยันสู้ลุยนะครับแล้วก็โชคลาภเอาเลยที่เราชอบเลขจากตัวเราก็ยังได้นะครับตรงนี้ทำไปเลยครับแล้วจะดีแล้วผมก็ให้เสริมไปอีกเห็นไหมหกสามสี่ศูนย์สองครับอ่าขอให้ชาวมีนทุกท่านร่ำรวยครับ อ่าและอันนี้ก็คือ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับฝากกดเป็นกำลังใจให้หน่อยข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจขอบคุณครับเริ่มต้นที่สี่สิบบาทขอบคุณมากหนึ่งร้อยบาทก็ได้สองร้อยบาทก็ดีหรือมากสุดก็ หนึ่งพัน บาทเลยครับแตะซื้อแล้วส่งมาได้เลยนะครับจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้อาจารย์เกตเทวานะครับและใครที่อยากดูดวงรับปีใหม่กับอาจารย์เกตเทวาครับยินดีครับแอดไลน์มาเลยก็ได้และไปดูกติกาในนั้นแล้วก็ทำตามได้เลยหรือ ฟังต่อให้จบนะครับจะบอกเลยว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่ไหวไหมอ่ะไปฟังหรือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรนะครับฟังตามนี้ได้เลยครับแจ๋วเลย แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ